สวัสดีครับ วันนี้เสี่ยบอยหมูสดพามาเดินตลาดนัดคลองถมกุลคำนะครับ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ อันนี้คือตลาดนัดคลองถมนะครับ
เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็เจอกันอยู่แล้ว
ตลาดนัดผม คลองถมกุลคำนะครับ จะมีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตลาดนัดคลองถมวันนี้ ฝนตกครับฝนตกตื่นจื้อเบิดผุดอ่ะ อันนี้จะเป็นข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด
ขอตรวจไหม
อันนี้จะเป็นข้าวโพด อันนี้ร้านขายปลาหมึกอันนี้
อ่ะ
เอ่อทะเลสดๆยกทะเลมาไว้นี่แล้วครับ นี่นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ จะเป็นตลาดนัดกุลคำนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้เป็นยังไงเนาะเจลขายดีอยู่บ่
แพ็คละสองร้อยเนี่ยมื้อนี่
อันไหน
แพ็คละสองร้อยมื้อนี่
เอาขึ้นสิถือแค่มือนี่
มื้อนี้ขายถูก
บ่
ขึ้นกำไรให้ลูกค้า
โอ
มาทานกัน้
ฮะ
อาซิมพร้อมนี่
เอากันมาทานที่เรื่องแล้ววาย
โอ้ เป็นไหนซิมพร้อม อืมอันนี้ซองบ้านเฮาเนาะ
เอาโปรโมทตัว
แม่โปรโมทบ้านเฮาเนาะนี่ตลาดนัดของผมนะครับ คนเยอะมากครับ นี่อันนี้เจเอาร้านเพิ่นอยู่หน้าเฮือนผมนั่นแหละ อืมอยากได้หมักทุเรียนไปลงหน้าลุงพลกับติดต่อผมได้เด้อผมสิมาซื้อให้
จ้า
อืม
เลื่อนกินอยู่ดอก
นะครับ อันนี้จะคนจะเยอะครับมันจะเบียดเบียดกันไปนิดนึง
แพ็คละสองร้อยด้วยจ้ามื้อนี้ขายถูก
นี่ครับ เด็ก โอ้ดอก ครับ จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ตลาดนัดของผม เดินมาเรื่อยๆครับนี่ผมจะพาไปยามไปจนสุดเหมือนคนลานหลายขนาดครับมื่อนี้ครับ จะเป็นร้านน้ำปั่นนะครับ ร้านน้ำปั่นจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ อืม
ไข่สองลูก
ปลาทูปลาทูปลาทูอันนี้เป็นลาบปลาทู เข่งละยี่สิบบาทนะครับ คนมันหลาย นี่ครับ โอ้ยเป็นยังไงเนาะร้านหมูเนาะ
บ้านหมู
ฝนตกค่ะ
<laughs> เงียบที่ร้านคอยก็ได้
จะมาถ่ายอะไรตรงนี้เนี่ย
เอาพี่ผมสร้างคอนเทนต์ไง
ว่า
อืม
โอ
จะไม่ไง้ใครก็ถ่ายไงวันนี้ เออ
ว่า
หมูขาย
ไง
ขายเรื่อยๆขายไม่ถึงกับ
เออ
อยากอะไร
ดี
อันนี้เป็นร้านหมูครับ ร้านหมูเออถ้าแกะหมูวันนี้จะมาซื้อหมูได้วันนี้เนาะ
ว่า
อ่าแก่หมูมาซื้อหมู
อืมหมู หมูอยู่ร้านเบิด อืมก็เลยจะมาซื้อหมูอยู่พี่
เหมา เอากิโลดีร้อยโล
<laughs> เออ จะขายรถจักบาทเนี่ย
สองร้อยค่ะ
สองร้อยซ้ำกันเนาะเออนั่นเลย นะครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ตลาดของผมของเรานะครับ คนหนาแน่นวันนี้ฝนตก
หกสิบร้อยแปดสิบบาทค่ะ
จืดครับ นี่เป็นลานไกลครับ นี่ครับคนกำลังเยอะนะครับ งานกันเรื่อยๆครับ อืม
ต้มปลาหัวปลา
นี่ครับ มาอยู่ในกินหลายบางครับ
มาครับมาที่ทราบมาครับผมตอนนี้ครับ
อ่า ทุเรียนครับ เออ เดี๋ยวก่อน ปิ้งไก่ครับ อันนี้เป็นไก่ครับ ไก่อบโอ่งตัวจะบาทครับอันนี้
ตัวละร้อยสี่สิบ
ตัวละร้อยสี่สิบบาท อืมเอ้าผมจะพามันยางเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางหลังเนาะปฏิเวทยังไง นี่ จะอบใส่นี่ โอ้เป็นเต่าใส่นี่เนาะ
จ้าเป็น
โอ้มันฮ้อน อบใส่นี่ครับพี่น้อง อืมครับอบใส่นี่ โอ้หลายครับหลายหลายหลาย
ประหยัด
นะครับ ตลาดนัดคลองถม
จ้า
ของยางพายางไปเลย
ชิ้นละสี่สิบหกสิบเจ็ดสิบ
ยางมันเรื่อยๆ
เอาวันนี้จะสิ้น
ยางซอกมาเรื่อยๆมาเบิ่งร้านลูกชิ้นโค้งไปที่เนี่ย
ลาบมังงอ
ฮะ
ลาบมังงอได้
<laughs> โอ้คนขายลูกชิ้นครับ ชิ้นไรครับ อืมคนขายลูกชิ้นน้ำจิ้มแซ่บตัวร้านเพิ่นเนาะ จะเป็นร้านกับข้าวอันนี้เป็นร้านเนื้อวัวนะครับ นี่ครับ ร้านกับข้าวมีประมาณนี้
เอาเอามาโฆษณาให้แน่
โฆษณาเนาะกับข้าวครับกับข้าวทุงร้านนี้แซ่บครับแซ่บ
แซ่บแซ่บจ้า
อืมเอาขออยากทายในเด้อพุ่นนะโอ
จ้าทายเลยค่ะ
้ กับข้าวพุ่นนะเฮ็ดหยังอ่ะนะต้มจืด
ต้มจืดค่ะ
ขาหมูแพงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เท่าไรเดี๋ยวนี้ห
ร้อยสิบบาท ตะกี้ขายเจ้าแปดสิบห้าบาทเนาะแปดสิบบาท
เนาะเดี๋ยวนี้ร้อยสิบบาทกว่าจักสิไปต้มเอายังแหม
ร้อยสิบบาท แมนคอย
ขายแบบเก่าไม่ได้เหรอ
ฮะ
ขายแบบเก่าไม่ได้เหรอ
โอ้ขายแบบเก่าบ่ <laughs> ตายอ่างมาจำแยกเนี่ยไปเอาอันไปฝากไว้ทกสอยู่แล้วใช่ปะ รูปขึ้น โอ้อันนี้ผัดครับ
ค่ะผัดผงกะหรี่ค่ะ
ผัดผงกะหรี่ นี่ก็มีนะครับ ร้านเพิ่นอยู่ตลาดนัดคลองถมกุลคำนะครับเนาะ อ่าโอเคครับ เบิ่งมาไหมบักอีบักฟัก นี่ครับเลือกทั้งหมด โอ
ป้ลาบ้านเฮาบ่มี
เออหมกม่วงนะพี่หมกม่วงให้ทายไปสักก่อนเด้อเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวสิมาฝอยสู่ฟัง อืมทุกคนก็สิสงสัยอยู่ดอก
ทายแล้วกวางละยี่สิบบาทเนี่ย
โอ้กล่องละยี่สิบบาท โอ้ หมักนัดอันนี้ครับเป็นขายหมักนัดบ่นี้โอ้บ่แม่นหมักนัด หมักม่วงซะดอกเออโอ้อันนี้ก็ขาไก่อยู่เฮือนก็มีอยู่ขายออกยากๆอันนี้ก็ได้ถ้าคนไปซื้อเพิ่นคนอื่นเงินเนาะ เออเอาเจ้าคือได้มาผู้เดียวมัน
คนไปบอซิล่า
เป็นบอซิล่าโอ
ไป้ขายหมูบอซิล่า
บ่
อยู่นี่หมูลงบ่ได้
โอ้ ครับครับครับ
เลยลงแต่อันของ
หมูหมูหมู
ของสวน
หมูก็มีเจ้าเดียวลงหั่นเนาะตลาดนี้เนาะ โอ้เออ เอาถ่ายกลับไปก่อนเดี๋ยวสิมาบอกสู่ฟังทุกคนก็สงสัยอยู่แต่เก่าของไปยังคือมายางถือโทรศัพท์
บ่ เออ
อืมมันมีที่มาได้ที่ไป
บ่
อันนี้มันคือหน้าที่เขา เออบางคนก็สงสัยอยู่ดอกเอาไปยังขายหมูหรือคือมานางถือโทรศัพท์ลอยลอยลอยเออเขาสิย่างมาถือมือแรกนี่แหละ อืมเขาสิสงสัยเขาอยู่แต่เก่าคือมายางซื้อตลาด
ว่าเจ้าเป็นยูทูบเบอร์เขาอยู่บ่เนี่ย
เออ
เจ้าเป็นยูทูบเบอร์เขาอยู่บ่
<laughs> เออแต่ทุกคนก็สิสงสัยอยู่ดอกแต่เก่าคือมายางของถมมือนี่คือมาถือโทรศัพท์ซะดอก
แมนแมนแมนว่าอยู่
อันนี้ปลาเผาครับ ปลาเผา โอ้ยกินน้ำเด้อคอยแน่จะแก้วนึงแน่แก้วละห้าบาทก็พอดอกเดี๋ยวกลับมาก็ถึงมากินไหม เพื่อเงินก็ โอ้หาคนเงินเหรียญหา ตกยากแค่น้อมันเนาะ ไปเช้านี่แหละ อืม
อ่ายัง
เอา
เอาแมวนะ
ครับ
นี่นะ
เจ้าปะลูก
อันนี้จะเป็นขนมครับ
หนึ่งสอง
ขนมตลาด
แก้วเนาะ
อ๋ออันนี้เป็นกุ้งครับ อืมครับ ครับกุ้งครับ
ได้ดูได้เลยจ้า
กุ้งสดๆครับ อันนี้เป็นผักนะครับ ผักคนเยอะมาก อ๋อกับข้าว อันนี้กับข้าวครับกับข้าวเสียบผสมยังมัน เอาละ ดูบักผัก
อ๋อ อะไรเสีย
จักมื้อนี้ก็มามาแปลกเด้อมื้อนี้ มาถ่ายเด้อมื้อมาแปลกแต่ก็มายางตลาดเด้อมื้อนี้มาแปลกๆเดี๋ยวถ่ายกันแล้วสิมาเว้าสู่ฟังอืม อ่า ครับ มันจะเป็นเอออย่างเงาครับตลาดนัดของผม หลายเติบเลยนะครับ อันนี้เป็นเค้กครับ อันนี้เป็นเค้ก อ้าวสวัสดีครับโอ้ขออย่าถ่ายเด้ออันนี้ร้านเพิ่นขายไก่ครับอันนี้ เออแต่เพิ่นก็สิสงสัยอยู่มาแปลกไว้มื้อนี้พ่อค้าหมูบ่คือบ่มาขายมื้อนี้คือมาถ่ายเออมาแปลก
มาแปลกแท้บอยมือนี้
มาแปลกได้อมื้อนี้อืม
เป็นยูทูบเบอร์แล้วทุกมือนี่
เออเขาให้ผมมาถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ถ่ายไปอาจสิมาแปลกอยู่ในมื้อนี้เพิ่นขายไก่ครับไก่ มันเป็นเป็ดครับปีกไก่ ผมก็ขายคือกันอยู่ดอกอยู่หั่นน่ะขายยากยาก เออเอามากันโอ้ยไปซื้อแข็งกระเดืองอยู่ อืมเตรียมตู้อันเนี้ยอันนี้เพิ่นขายดีกว่าผมนี่เพิ่นเบิดมือละสี่ตันห้าตันพู้น
ละสิบบาท
โอ้
สาธุ
เออ ผมผมเบิดมือละสองสามโลกับที่ยากเพิ่นไปขายมือละสี่ตันห้าตันครับ อืม อ่านะครับ มาเสนอนะครับ ผ่านไปครับ โอ้ลายในตลาดของผมยังมาสุดอันนี้เป็นปลาครับ ปลาอันนี้ทอดขนมครับขนมโบราณ นี่ นะครับ นะครับ เป็นขนมครับ อ้าว โอ้ เจ้าคือบ่ไปเอาเนื้อมื้อนี่เจ้ายังบ่เบิดบ่เจ้าไปเมื่อวานนี่เนาะ
หมดแล้วหมดแล้วมันมีอยู่เลยบ่
บ่
มันมีมีบ่
โอ้
ไม่ไม่เลือกมีอยู่บ่
เลือดบ่ เลือดมีเลือดมีเจ้าคือบ่ไปเอา
เออเดี๋ยวเรียกเข้าไปเอา
เออ เลือดมีเจ้าจะเอาพรุ่งนี้บ่เลือดนะ
เลือกค่อยหมดแล้ว
โอ้เลือดเจ้านะเบิดละ
หมดแล้ว
เลือดให้ก๋วยเตี๋ยวนะ
เออหมดแล้ว
โอ้เออเจ้าจะไปเอาขอ
เจ้ามีอยู่แม่นบ่
มีมีขอจงมาให้อยู่
เออ โอเคโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปเอา
เออ
ไปแล้วเข้าไปเอาถุงหนึ่งเด้อ
อืม
เช้าเด้ออย่าลืมเด้อถุงหนึ่งเด้อ
ไปครับ มายางมาหอดแล้วอันนี้ไปหอดร้านโทรศัพท์เพิ่นเพิ่นมาแต่บัดม่วงเพิ่นเด้อนี่ อืม
ม่วงพุ่นละ
อืม <laughs> แต่ยางอยู่ตลาดนี่เขาเจ้าก็สิสงสัยอยู่แต่ละมื้อคือยางมาขายโอโมมื้อนี่คือแปลกถือโทรศัพท์มาพร้อม อืมเอามาร้านโทรศัพท์หน้าจอก็แตกแล้วล่ะยางกลับมารอบสองก็คือสิได้มาเปลี่ยนฟิล์มใหม่ดอก โอ้เพิ่นมาแต่บัดม่วงเพิ่นได้นี่เพิ่นมาขาย ฟิล์มติดกระจกครับอืมหน้ากากนี่ตัวเคสโทรศัพท์
อยู่สุดท้ายหมู่เด้อเพิ่นอยู่สุดท้ายหมู่
มื้อนี้เพิ่นอยู่สุดท้ายหมู่มื้อนี้แต่เก่าเพิ่นอยู่กลางหมู่อยู่หน้าหมู่เพิ่นได้มื้อนี้เพิ่น เพิ่นมาอยู่หน้าห้องน้ำมื้อนี้ <laughs> อยู่ทางหลังเพิ่น โอ้ อ่ะแต่ผมสิพายางกลับเด้อบัดนี้ผมจะจะสิกลับมาอีกรอบนึงมาขายโอโม่บัดนี้ แต่ทุกคนก็ฮู้สงสัยอยู่ดอกว่าเป็นหยังคือมาย่างถือโทรศัพท์บ่นี่ อืมเอาถ่ายเพิ่นเบิ่ง อืม อ่ะโอเคครับ นี่เป็นร้านขายเครื่องสำอางนะครับ นี่อ่ะสวัสดีครับแต่ทุกคนก็สิสงสัยอยู่พ่อค้าหมูเป็ดอีหยังคือมาถือโทรศัพท์อยู่นี่ เออเดี๋ยวยังสิงานกลับมารอบที่สองบัดนี้คนสงสัยอยู่ เออ เอาแต่ทุกคนก็สงสัยอยู่ดอก งานสงสัยข่อยอีกแล้ว <laughs> เออเฮ็ดหยังเดี๋ยวมื้ออื่นไปซื้อกระดูกเดี๋ยวข่อยสิเว้าให้ฟังดอกว่าข่อยเฮ็ดอีหยังอืมแต่ทุกคนก็สงสัยข่อยอยู่เดี๋ยวนี้ อืม ครับ นี่ครับ โอ้ โอเคอันนี้เป็นร้านเนื้องัวนะครับเนาะ โอ้จะเสียบจ้ะ เมื่อน่ะพาไปทายน้องงัวเมื่อน่ะจะพามาทายเนื้องัวครับ เนื้อวัวลาบสามร้อยยี่สิบบาทนะครับเนาะ นี่ปั่น นี่ก็เต็มตุ๊บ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  โอ้เดียงครับสดครับ อ่าโอเคพอครับพันขายนั้น โอเคคุณปั่น กูดาป้ายางกลับไปเมื่อกี้ตั้งหลายมาบัดนี้ใกล้สิเบิดละ
มาวันนี้บ่อีกรอบนึงเที่ยงเลยได้
เกลี้ยงเลยบ่บัดนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยางกลับไปเอารถก่อนสิกลับมาขายโอโมอีกรอบนึงบัด เอา ย่างไปซะก่อนย่างไปเรื่อยๆย่างตลาดมื้อแรกเขาเจ้าก็สงสัยอยู่ดอก เออมาถ่ายหยังมาถ่ายหยังเห็นแต่ขี่สกูตเตอร์เลาะมามื้อนี้มาแปลกเว้ยมื้อนี้ อืม อ่ะโอเค มาดิเอา ย่างกลับไปก่อน ตลาดของผมครับคนเยอะแยะมาเรื่อยๆครับไม่ขาดสายครับตลาดนัดกุดเรือคำครับ อ่า กลับไปอันนี้บักทุเรียนครับ
ตู่ต้อยร้านห้อง
บอ <laughs> จะมาซื้อหยังจะต้อย
อัน ซื้อทุเรียน
บอ
เออ
โอ้อะไรครับ
เออช่องไหนคะ
โอ้ยอันนี้ซ่องไล่สังกัดอันนี้ท้ายไปพุ่งเพื่อเบิงเออ อันนี้ท้ายซ่องซ่องนี่ซ่องบ่มีซ่องนี้บ่ค่อยมีสังกัดอันนี้ท้ายไปซะก่อน
ติดตามได้ไหม
เออเดี๋ยวขายไปซะก่อนเดี๋ยวสิกลับมาขายโอโมให้เบิ่งอีกรอบนึง อืมแต่คนก็สงสัยอยู่ดอกมื้อนี้มาแปลกเลยมาถ่ายอยู่นี่ อืมถ่ายเพิ่นเบิ่งนะครับเนาะมาถ่ายเบิ่งทุกคนนะครับมื้อนี้อันนี้เพิ่นก็ร้านขายขนมเดี๋ยวกลับมาไปเอาสกูตเตอร์ก่อนสิกลับมาซื้อขนม อืม อ่าโอเคครับถ่ายไปพุ่งเด้อเนาะเออเอา อ่ะย่างไปเรื่อยๆย่างไปเอารถเฮาบัดเฮาไปจอดไปทางหน้าพุ่นเฮาจะขับมา พูดอ่ะย่างกลับมารอบสองเนื้อหมูเพิ่นเบิดละป๊ามาขายดีแท้อันนี้จนเบิดไปบางยาด้วยสี่ขาห้าขาล่ะ
เด้
พูดอ่ะ
ไปว่าคันนี้เต็มถาด
โอ้อันนี้เพิ่นจองไปเบิดแล้วนี่นะ โอ้
กลับมาบัดนี้สิเบิดแล้วค่ะ
บ่โอ้ หมูอยู่หลายไปเตรียมมายะอยู่ มันฝนตกมันราคายาก อ้าวโอเคครับเพิ่นก็ขายหมูคือกันกับผมเลยแหละครับ ผมขายอยู่บ้านเพิ่นสามารถตลาดนัดคลองถม อืมครับไปสนอกสนใจมาตลาดนัดคลองถมกุละครับวันเสาร์ครับมีร้านเพื่อนร้านเดียวนี่แหละขายเนื้อหมูอยู่นี่เออ เออครับผม นี่เด็ก ไล่ขึ้นไล่ขึ้น อ่ะย่างกันมาเรื่อยๆเรื่อยมา อ้าวภาษาบัตรไหนเนาะอันนี้นะอันนี้แหละครับผมไปทายอยู่ตลาดเมื่อนั้นด้วยอยู่โรงเรียนสะดอกเออไปห่อกันอยู่โรงเรียนถังแก๊สสามถังยังบ่ไปเอาอยู่เด้อ
เอาค่ะมันครบสิบก่อนค่ะ
อืม บ่โอเคครับเดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวไปเอา นี่ครับ ย่างไปแล้วครับ งานไปนะครับ คนหลายจ้ะ มาอีกแล้วนะครับตลาดนัดกุดละคำของเฮานะครับ ขนมครกนะครับเนาะ ขนมครกเสียบครับ ขนมครกเป็นใส่ขนมใส่ยังครับ โอเคครับ โอ้ผักทุเรียนครับ
เขาจะมาซื้อเด้อพ่อใหญ่บอย
อืมอ๋อเดี๋ยวแสบผักทุเรียนเพิ่นพุ่นล่ะ
ฝนก็สิหมดเลยฝนก็สิมาแล้วบ่แม่นสิหมด
เหลืองอ่องตองอยู่ ฝนนั่นแหละสิมาแล้วก็สิตกแล้ว เคยเห็นอยู่ผู้ใดว่าแถวบ้านอะไรเนี่ยมาขายทุเรียนซื้อทุเรียนอยู่นะ เออ
ขาประจำเด้อ
ผู้ใด ขาประจำเจ้าบ่อันนี้ทุเรียนอันนี้ คือแถวบ้านสามแยกแค่นั้น
แม่ให้เราทำอย่าง
<laughs> ปิดตากปิดดักเลยก็เลยมาพอกัน
หน่วยเดียวบ่มื้อนี้หน่วยเดียวบ่มื้อนี้
ฮะ
วะค่ะเอาหน่วยเดียวบ่มื้อนี้
โอ้คนมากออกทุเรียนเนาะ
แกก็ใส่
อืม อ่าไปนะครับ
หน่วยนี้นะผัวไง
อ่าไป โอเคครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับ อ่ะผมกับช่องเฮียบอย เฮียบอยหมูสดนะครับเนาะฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมเด้อครับ เพิ่นเฮ็ดช่องใหม่เพิ่นยังงุ่มๆซ่าๆอยู่จักสิเฮ็ดจังไดจักสิพากไปจังไดจักสิไปจังได กะประสบการณ์ก็สิค่อยๆเป็นไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสุดท้ายนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนเนาะอ่ะ เป็นจังไดกะฝากร้านหมูไว้เด้อครับ อืมร้าน เสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า ห้า เจ็ด นะครับ แอดไลน์เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรนี่แหละครับเนาะอ่ะขอบคุณครับ